ประเด็นคือตั้งตรงไหนก่อน ตั้งตรงไหน พอแล้วเนาะ ไม่มีที่ว่างแล้วค่ะ
น่ารักไหม
ก็น่ารัก
ครูไผ่สั่งอาร์ตทอยตัวใหญ่มา แล้วโดนพี่โอ๋บ่นงั้นพวกเรามาโดนพี่โอ๋บ่นไปพร้อม ๆ กันนะคะ
ฮัลโหลเนี่ยครูไผ่สั่งมา โห ซิโมโม original
น่ารักมาก
ไปกันใหญ่แล้ว เปิดยังไงแล้วเนี่ย โอ้
อ้าย
อุ้ยขนนิ่มมากเลยทุกคน
เอาเมื่อกี้ยังบ่นอยู่เลย
สวยมาก สวยงามมาก
เมื่อกี้บ่นอยู่
สวยทุกคน ขนมันนิ่มมาก แล้วก็แบบให้คอเป็นสายหนังด้วยนะ
อืม
แล้วก็มีอันนี้ The Monster
เอ็นดู
เอ๊ะมีหางด้วยจ้า พระเจ้าช่วย สวยไหมทุกคน โอ้สวยดีนะ ประเด็นคือตั้งตรงไหนก่อน ตั้งตรงไหน พอแล้วเนาะ เข้าใจไหม เต็มบ้านแล้วค่ะ ไม่มีที่ว่างแล้วค่ะ
น่ารักไหม
ก็น่ารัก
เออ
ก็ฟังพี่โอ๋บ่นไปนะ ทุกคนว่าพี่โอ๋ชอบน้องไหมคะ?